หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าขั้นตอนการ สร้างเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมาต่อที่ตัวอย่างที่ 1 เลยนะคะ สำหรับตัวอย่างที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน 50 คนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ครูคงไม่ไล่อ่านทุกข้อมูลนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรคะลูก ค่าสังเกตนะคะ คะแนนของแต่ละคนก็คือค่าสังเกตนะคะ เขาให้สร้างตารางแจกแจงความถี่ที่มีอันตภาคชั้นแรกเป็น 1 ถึง 10 นะคะ นั่นก็คือช่วงที่ 1 ที่เราจะสร้าง มีความกว้างอันตภาคชั้นเป็น 10 ใช่ไหมคะ เพราะว่าตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 10 มีอยู่ 10 ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ความกว้างอันตภาคชั้นนะคะ เราได้ว่าเป็น 10 แล้วนะคะ เราไปดูขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็เปิดขั้นตอนขึ้นมาไว้นะคะ นั่นก็คือให้หาพิสัยก่อน พิสัยก็คืออะไรคะ ค่ามากที่สุดใช่ไหมคะค่าสังเกตตัวที่มากที่สุดนะคะ คะแนนสูงสุดนั่นแหละค่ะ ลบกับค่าที่น้อยที่สุด นักเรียนก็ ใช้สายตากวาดดูค่ะว่าตัวไหนเยอะสุดนะคะ ปรากฏว่าตัวเยอะสุดก็คือคะแนนที่ 59 นะคะ เอาไปลบกับคะแนนที่น้อยที่สุดค่ะลูก ที่น้อยที่สุดก็คือ อะไรเอ่ย เจอหรือยัง <laughs> เจอหรือยัง คือ 6 นั่นเองนะคะ 59 ลบ 6 ก็เท่ากับ 53 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพิสัยก็คือ 53 นะคะ คราวนี้ จำนวนชั้นเราอันดับที่2เนี่ยเราจะไปหาจำนวนชั้นนะคะ เนื่องจากว่าขั้นตอนที่2เขียนว่ากำหนดชั้นใช่ไหมคะ แต่โจทย์ไม่ได้กำหนด โจทย์กำหนดอะไรมาให้ โจทย์กำหนดความกว้างมาให้นะคะ เราก็เลยไปหาชั้น มันก็จะรวบไปเป็นขั้นตอนที่2กับที่3ไปเลยนะคะ หาจำนวนชั้นก็จำนวนชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยความกว้างอันตภาคชั้นนะคะ ความกว้างอันตภาคชั้น เมื่อกี้พิสัยเราหาได้ 53 ความกว้างอันตภาคชั้น 1 ไปถึง 10 นี้ก็คือมีอยู่ตัวเลขอยู่ 10 ตัวก็คือกว้างเป็น 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 5.3 ชั้น แต่มีข้อแม้ว่าไม่ว่าจุดจะเป็นเท่าไหร่จะต้องปัดขึ้นเท่านั้น นั่นก็คือ ได้อะไรคะ ได้ 6 ชั้นนั่นเองนะคะ เพราะนั้นเราได้ตาราง 6 ชั้นนะคะ 6 ชั้น เราก็ไป สร้างตารางเลยนะคะ เรามาสร้างตารางเลย คราวนี้ครูจำเป็นต้องเอาค่าสังเกตมาด้วยนะคะ นักเรียนไม่ต้องมาเขียนค่าสังเกตซ้ำนะคะ ค่าสังเกตตัวนี้ ครูอยากให้อยู่ในหน้าเดียวกันเฉยๆนะคะสำหรับนักเรียนไม่ต้องเขียนซ้ำนะคะ นักเรียนมาสร้างตารางเลย กฎการสร้างตารางก็คืออะไรคะ ถ้าไม่อยากโดนเสียคะแนนจะต้องมีชื่อตารางใช่ไหมคะ นี่คือตารางแสดงคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน 50 คนนะคะ เราก็จะสร้างชั้นเราก็จะเห็นว่าชั้นเนี่ยมันมีทั้งหมด 6 ชั้นตามที่เราหาได้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ 5.3 ปัดขึ้นไปเป็น 6 เราได้ 6 ชั้นแล้ว แล้วเขาโจทย์กำหนดบอกว่าชั้นที่ 1 จะต้องเป็นอะไรคะ ช่วงคะแนน 1 ถึง 10 นะคะ ช่วงคะแนน 1 ถึง 10 แล้วก็เราก็จะต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าช่วงที่ 1 เป็น 1 ถึง 10 นะคะ อันตภาคชั้นที่ 2 ก็จะเป็น 11 ถึง 20 มันกว้าง 10 เท่ากันไหมคะ มันต้องกว้าง 10 เท่ากันด้วยนะคะ ชั้นต่อไปเป็น 21 30 31 ถึง 40 3 41 ถึง 50 และ 51 ถึง 60 คราวนี้เรามาเช็คค่ะ เรามาเช็คว่านะคะ ตัวเลขนะคะ ที่น้อยที่สุดก็คือ 6 เนี่ยมันอยู่ชั้นแรกไหม1 ถึง 10 ก็ต้องมี 6 อยู่แล้ว แสดงว่า 6 มีอยู่ในชั้นแรก แล้วก็ตัวเลขเยอะสุดนะคะคือ 59 59 มีหลายตัวนะครูวงนี้ตัวเดียว 59 อยู่ชั้นสุดท้ายไหมนะคะ 59 ก็อยู่ชั้นสุดท้ายคือชั้นที่ 6 นะคะ อันตภาคชั้นที่ 6 โอเค มีตัวแรกตัวสุดท้ายอยู่แสดงว่าตัวอื่นๆจะต้องมีที่อยู่ครบแน่นอนนะคะ คราวนี้เราก็มาเช็คนะคะ โดยการสร้างรอยขีดเพื่อจะแปลงเป็นความถี่นั่นเองนะคะโอเคค่ะครูจะขอ ลบ ตัวที่วงนี้นิดหนึ่ง นะคะ คราวนี้เราก็มาสร้างรอยขีดนะคะครูจะใช้ปากกาสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ28 ค่ะ ตรงนี้นะคะ อะไรคะ15ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ21 32อยู่ชั้นนี้46ชั้นนี้32อยู่ชั้นนี้ นะคะ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ54 38 49 59ขั้นตอนนี้นั่งทำเองใครทำมันเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะทำตรงกันไหมนะคะ39 18รู้สึกมี2ตัวตัดออกพร้อมกัน28 56 41 39ครบ5แล้วขีดขวางไว้จะได้นับง่ายๆนะคะ46 48 52นะคะนักเรียนทำไปเรื่อยๆนะคะ56 49 53 11กับ24 1กับ24 57 35 41 26 31 43 45 32 46 54 17 59 8นะคะ12กับ15อยู่ด้วยกัน12 15 9 21 9อยู่ข้างบน21อยู่ชั้นที่3 3 4 40 34กับ40อยู่ชั้นเดียวกัน52 12 6 29 32 43 32แล้วก็43นะคะอ้าวครบแล้วครบแล้วครบแล้วมาลุ้นว่าเราจะขีดถูกไหมถ้าขีดไม่ถูกนี่ทำใหม่เลยนะคะอ่ะชั้นนี้เป็นความถี่ก็คือมี3ขีดก็คือ3ค่ะ7ขีด8ขีด11ขีด11ขีดแล้วก็10ขีดรวมเลขกันดูซิ summation f รวมนะคะรวมช่องนี้เอาไว้รวมแต่จะไม่ได้จำเป็นต้องรวมทุกช่องนะคะ3บวก7เป็น10นะคะ11บวก11 22บวก8เป็น30บวก10เมื่อกี้เป็น40บวก10ตรงนี้อีกเป็น50นะคะ ต่อไปความถี่สะสม กลับไปอ่านดูซิความถี่สะสมคืออะไรความถี่สะสมก็คือความถี่ของชั้นนั้นๆรวมกับชั้นที่อยู่ต่ำกว่าไปเรื่อยๆนะคะ อันธภาคชั้นที่1มันมีแค่ชั้นเดียวค่ะเพราะฉะนั้นสะสมมันก็จะมีแค่3ใช่ไหมคะดูตรงที่ช่องความถี่นะคะ คราวนี้อันธภาคชั้นที่2ก็ต้องรวมกับชั้นที่ผ่านมาก็คือ7บวก3ก็เป็นอะไรคะ10นะคะ ต่อไปชั้นที่3ก็คือ8บวก7บวก3หรือเราจะเอา8มาบวกกับที่สะสมที่ผ่านมาก็ได้ก็คือ8บวก10เป็น18นะคะ11บวก18เป็น29 11บวก29เป็น40 40บวก10เป็น50เพราะฉะนั้นชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่6นะคะจะต้องได้เท่ากันกับความถี่รวมนะคะเพราะว่ามันสะสมมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วชั้นสุดท้ายจะต้องเท่ากับความถี่รวมนะคะ ตัวนี้นะคะจะต้องเท่ากันโอเคนะนี่คือข้อสังเกตนะคะ ต่อไปความถี่สัมพัทธ์ค่ะความถี่สัมพัทธ์คืออะไรคะคือความถี่ใช่ไหมคะหารด้วยความถี่ทั้งรวมทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะเป็นอะไรคะ นักเรียนจะใช้ช่องนี้นะคะช่องนี้จะสัมพันธ์กันในการหาข้อมูลนะคะ ใช้ความถี่นะคะ หารด้วยความถี่รวมก็คือ50นะคะ ตัวต่อมาค่ะความถี่เป็น7ส่วนด้วย50 8ส่วนด้วย50 11ส่วนด้วย50 11ส่วนด้วย50แล้วก็10ส่วนด้วย50ได้เท่าไหร่คะ ตัวนี้ครูหามาให้แล้วจะได้ไม่เสียเวลานะคะตัวนี้ได้ 0.06 0.14 0.16 0.22 0.22 เท่ากันแล้วก็ 0.2 นะคะ คราวนี้เมื่อเอามารวมกันแล้วนะคะเมื่อเอามารวมกันแล้วตรงนี้จะต้องได้ค่าเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ1เท่านั้นนะคะ นี่คือข้อสังเกตนะ ต้องได้เท่ากับ1เท่านั้น1เท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาเดี๋ยวทำต่อเลยความถี่สะสมสัมพัทธ์นะคะความถี่สะสมสัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ให้มาดูช่องนี้ค่ะลูก ช่องนี้เอาไปคู่กันกับช่องนี้นะคะ ที่จะหาคู่กันนะคะ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือเอาความถี่สะสมนะคะหารด้วยความถี่รวม เพราะฉะนั้นช่องแรกตัวนี้จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ3ส่วน50ต่อไปความถี่สะสมช่องนี้คือ10ก็ต้องส่วน50 18ส่วน50ใช่ไหมคะนี่ช่องมันนะคะ นี่29ส่วน50 40ส่วน50และสุดท้าย50ส่วน50คราวนี้เวลาค่าที่ได้ของช่องนี้นะคะมันจะ เข้าใกล้1ไปเรื่อยๆนะคะทำไมถึงเข้าใกล้1เดี๋ยวเรามาดูกัน นั้นตัวนี้จะได้ 0.06 เหมือนเดิมนะคะ 0.2 0.36 0.58 58 นะคะ แล้วก็ 0.8 สุดท้าย50ส่วน50ต้องได้อะไรคะ ต้องได้1เสมอนะคะอันนี้ก็คือค่าสังเกต อันที่2นะคะ ต้องได้เป็น1นะคะเพราะว่า มันสะสมมาเรื่อยๆค่ามันก็ต้องเข้าใกล้1ไปเรื่อยๆถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ ขอบล่างขอบล่างคืออะไรคะ ขอบล่าง ลบตัวนี้ก่อน ขอบล่างก็คือ เปิดกลับไปดูที่สูตรก็ได้ถ้าเราจำไม่ได้นะคะขอบล่างคือค่าต่ำสุดของชั้นนั้นๆค่าต่ำสุดของชั้นนั้นๆคืออะไร คือ1นะคะ บวกกับค่าสูงสุดของชั้นที่อยู่สูงกว่านะคะ ค่าต่ำสุดนี่คือ1ใช่ไหมคะ ค่าต่ำสุดคือ1ค่าสูงสุดของชั้นที่อยู่สูงกว่าในที่นี้มันไม่มีชั้นที่0แต่เราสามารถเดาได้ว่าถ้ามันมีชั้นก่อนหน้านั้น ตัวเลขสุดท้ายมันจะต้องเป็นอะไรคะ เป็น0ไหมคะ ก่อน1ก็ต้องเป็น0นะคะเพราะฉะนั้นขอบล่างนะคะ ขอบล่างก็จะเป็น1บวก0หาร2ก็เท่ากับ 0.5 นะคะ เพราะฉะนั้นชั้นต่อมาค่ะชั้นต่อมาค่าต่ำสุดคือ11นะคะ ส่วนค่าสูงสุดของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าคือ10นะคะคู่นี้นะ คู่นี้นะคะเพราะนั้นก็จะเป็นอะไรคะ11โทษทีใช้ปากกา11บวก10หาร2ก็เท่ากับอะไรเอ่ย ตัวเลขระหว่าง 10 กับ 11 ก็ต้องเป็น 10.5 ใช่ไหมคะ ต่อไปชั้นต่อไป ค่าต่ำสุดของชั้นตัวเองก็คือ 21 กับค่าสูงสุดของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าก็คือ 20 นะคะ คู่นี้นะคะ มันจะเป็นคู่เฉียงไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ 21 บวก 20 หาร 2 นะคะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ 20.5 พอจะเดาแนวทางได้แล้วใช่ไหมคะ ชั้นต่อไปเป็นค่าต่ำสุดคือ 31 บวก 30 หาร 2 เท่ากับ 30.5 ชั้นต่อไปก็คือ 41 บวก 40 หาร 2 เท่ากับอะไรคะ 40.5 51 บวก 50 หาร 2 ก็เท่ากับ 50.5 นะคะ ต่อมานะคะ ขอบบนค่ะ ขอบบนของเรานะคะ ก็คือค่าอะไรคะ ค่าอะไรเอ่ย ค่าสูงสุดของชั้นนั้นๆครูจะใช้สีอะไรดีถึงจะสีม่วงนะคะ ค่าสูงสุดก็คือ ค่าสูงสุดคือ 10 ใช่ไหมคะ ค่าสูงสุดคือ 10 ค่าสูงสุดของชั้นนั้นๆ บวกกับค่าต่ำสุดของชั้นที่อยู่สูงกว่า มันจะเป็นชี้ลูกศรลงอย่างนี้ เมื่อกี้ชี้ลูกศรขึ้น ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ชี้ลูกศรขึ้นนะคะ คราวนี้ชี้ลูกศรลง เป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะ กลายเป็น 10 บวก 11 ใช่ไหมคะ หาร 2 ได้ 10.5 ชั้นต่อไปค่าสูงสุดคือ 20 นะคะ 20 กับ 21 ถูกไหมคะ สูงสุดคือ 20 สูงสุดของชั้นตัวเอง แต่เอาค่าต่ำสุดของชั้นที่อยู่สูงกว่าลงมา 1 ชั้นก็คือ 20 กับ 21 นะคะ 20 บวก 21 หาร 2 ก็ได้ 20.5 นะคะ ต่อไป 30 คือค่าสูงสุดของชั้นตัวเอง 31 คือค่าต่ำสุดของชั้นที่อยู่สูงกว่านะคะ ก็จะเป็น 30 บวก 31 หาร 2 ก็ได้ 30.5 นะคะ ชั้นต่อไปง่ายมากเลย 40 บวก 41 หาร 2 นะคะ เท่ากับ 40.5 50 บวก 51 หาร 2 เท่ากับ 50.5 นะคะ ใช่ไหม แล้วก็ชั้นนี้ต้องเดาใช่ไหมคะ 60 ถ้ามันมีชั้นถัดไปตรงนี้มันต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น 61 ถึง 70 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคู่ 60 กับ 61 อันนี้เดาตัวเลขได้นะคะ 60 บวก 61 หาร 2 เท่ากับ 60.5 นะคะ โอเค ได้ครบทุกชั้นแล้วนะคะ และช่องสุดท้ายนะคะก่อนที่จะไปจุดกึ่งกลางให้นักเรียนสังเกตค่าค่ะ ก็จะสังเกตว่านะคะ ขอบบนของชั้นแรกนะคะ ขอบบนของชั้นแรกมีค่าเท่ากันกับขอบล่างของชั้นที่2ขอบบนของชั้นที่2มีค่าเท่ากันกับขอบล่างของชั้นที่3เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบบนของชั้นที่3มีค่าเท่ากันกับขอบล่างของชั้นที่4ขอบบนชั้นที่4ค่าจะเท่ากับขอบล่างชั้นที่5และขอบบนชั้นที่5เท่ากับขอบล่างชั้นที่6ค่ะต้องเป็นอย่างนี้เสมอนะคะถ้าไม่เป็นแสดงว่าทำผิดแล้วตัวเลขมันจะ balance นะคะพูดง่ายๆเห็นไหม 0.5 10.5 20.5 30.5 40.5 50.5 แล้วก็อะไรนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น 60.5 ใช่ไหมคะคือตัวเลขมันจะ จับ คือมันมาจากวิธีการหาเดียวกันตัวเลขมันก็จะสัมพันธ์กันเป็นลำดับนะคะ คราวนี้ ช่องสุดท้ายแล้วนะคะช่องสุดท้ายเดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะคะ พอจะจับแนวทางได้แล้วเนาะ จุดกึ่งกลางก็คือมี2สูตรนะคะนักเรียนใช้สูตรไหนก็ได้นะคะในที่นี้นะคะครูจะใช้ ตัวง่ายๆแล้วกันก็คือค่าสูงสุด บวกค่าต่ำสุดแล้วหารด้วย2นะคะ10บวก1เป็น11 11หาร2ได้ 5.5 พูดง่ายๆนะคะก็คือตัวเลขที่อยู่ตรงกลางของชั้นนั้นๆเราถ้าตอนนี้ เรามี10ถ้าตัวเลขง่ายๆนะถ้าเราไม่อยากคำนวณก็มี10ใช่ไหมตัวตรงกลางมีอะไรบ้าง1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5กับ6ถือว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะนิ้วโป้งเป็นเลข5กับเลข6นะคะ5กับ6อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นค่าตรงกลางก็คือกลางระหว่าง5กับ6ก็คือ 5.5 นะคะนี่ถ้าเรานับนิ้วก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะถ้าตัวเลขไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นเลขคู่ มันจะต้องเอาค่าตรงกลาง2ตัวมาหารกันใช่ไหมคะเอา5กับ6นะคะ เอา5กับ6บวกกันและหารก็ได้นะคะ หรือใช้ค่าสูงสุดบวกค่าต่ำสุดบวกกันหารก็ได้ หรือตามสูตรก็คืออะไรคะอีกสูตรหนึ่งขอบบนกับขอบล่างใช่ไหมคะ บวกกันแล้วหาร2ก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดสูตรไหนนะคะคราวนี้ถ้าเราเจอตัวเลขง่ายๆเนาะสมมติ มันมีแค่5ตัวตัวเลขเป็นเลขคี่เนี่ยมี5เนาะ ชั้นที่1 1ถึง5 1 2 3 4 5อย่างนี้เนาะตัวเลขอยู่ตรงกลางก็ต้องเป็นอะไรคะ เลข3ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5ตัวตรงกลางก็คือเลข3อะค่ะตัวเลขที่อยู่ตรงกลางของชั้นนั้นพูดง่ายๆนะคะ จะใช้นับมือนะคะก็ต่อเมื่อตัวเลขมันน้อยๆนะคะแต่ว่าใช้อะไรคะชัวร์กว่าใช้สูตรนะคะจะเป็นสูตร ขอบบนบวกขอบล่างหาร2ก็ได้หรือค่าสูงสุดบวกค่าต่ำสุดหาร2ก็ได้นะคะใช้สูตรไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลขมันจะ balance กันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ20ใช่ไหมคะบวกขอโทษ20บวก11หาร2นะคะก็จะเป็นอะไรคะ20บวก11หาร2ก็ได้ 15.5 ตัวเลขก็จะเรียงลงมาอย่างนี้เรื่อยๆชั้นต่อไปค่ะก็จะเป็น 25.5 ใช่ไหมคะ 25.5 ชั้นต่อไปเป็น 35.5 45.5 แล้วก็ 50.5 นั่นเองนะคะ โอเค ก็ แต่ละช่องหาไม่ยากแต่ละช่องหาไม่ยากแต่ว่ามันก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะในการหาข้อมูลต่างๆนะคะ คราวนี้ตัวที่ครูพานักเรียนทำนี้นะคะก็คือว่า ครูเขียนสูตรให้เห็นด้วยนะคะอย่างเช่นตัวเนี้ย30หาร50แต่เมื่อเวลานักเรียนทำจริงแล้วเป็นไงคะ ให้ใส่เฉพาะผลลัพธ์นะคะ ใส่ เฉพาะ ผลลัพธ์ได้เลยนะคะไม่ต้องเขียนวิธีการหามา ไม่ต้องบอกว่าอะไรบวกอะไรนะคะแล้วได้อะไรเขียนผลลัพธ์มาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนลองทำดูข้อนี้ข้อนี้ข้อมูลน้อยกว่านะคะมีแค่30ค่าสังเกตนะคะเป็นข้อมูลน้ำหนักนักเรียน30คนนะคะให้ทำเหมือนเมื่อกี้เดะเลยนะคะ ครูไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้สลับด้วยข้อเมื่อกี้กำหนดความกว้างอันตรภาคชั้นมาให้ข้อนี้ก็กำหนดความกว้างอันตรภาคชั้นมาให้เหมือนกันนะคะให้ลองทำข้อนี้ดูแล้วก็ ตรงตารางอย่าลืมนะคะเขียนเฉพาะผลลัพธ์นะคะไม่จำเป็นต้องเขียน ขั้นตอนนะคะฝากให้ลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ